สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมายืนอยู่บนสะพานลอยของเอ่อทางลอดอุโมงค์กมสิบนะเดี๋ยวจะพามาดู การทำงานของ รถเครนการ เคลื่อนย้าย หรือว่าการ ยกพวกแท่งคอนกรีตนะว่าเขาทำกันยังไง
โอ้โหเรามาดูการเอา
อ่าเดี๋ยวไปดูฮะ
เสาลงฮะนะ เสาคอนกรีตหรือว่า แท่งคอนกรีตฮะแบบนี้ เนี่ยเขาจะเอามาเสริมจุดนี้แล้วมั้งฮะ นี่ฮะตรง ทางลอดอุโมงค์นะ ยังไม่พอนะก็ต้องเอามาลง ดูฮะ ใช้รถยกสอง สองคันใช้เครนสองคัน นะฮะ ในการยกนะฮะ นั่นแหละก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ นะแท่งยาวๆเนี่ย มีวิธีการยกแบบนี้ นะวันนี้เป็นโอกาสดีนะน้าเล็กได้ พามาดูมาชมกัน นะก็มี หรือว่าการป้องกันความปลอดภัยนะ ปิดกรวยนะปิดกั้นนะเพื่อให้ รถ มีการระมัดระวังนะเป็นโซนที่เขา ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะฮะ นี่ฮะ มาตรงนี้เอาลงสองแท่ง อ้าวก็คงไปต่อฮะนะ นี่ฮะ นี่แหละวิธีการของเขานะอ้าวนะนะขับออกมาแล้ว นี่ไปต่อแล้วนะ เนี่ยเราดูว่า เนี่ยเป็นรถแบบนี้ นี่ฮะตรงแท่ง คอนกรีตนะคิดว่าน่าจะมีอีกสัก สองตัวที่เขาจะใส่นะที่เอามาวางไว้นะจะใส่สองตัว น่าจะเป็นการเสริมความแข็งแรงนะ เนี่ยฮะโซนนี้ นะที่เอาวางไว้ตรงนั้นนะนะ ส่วนอีกฝั่งโน้นก็คิดว่าน่าจะมีการทำเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูว่ารถเมื่อกี้เนี่ยที่มันวิ่งไปผ่านไปตรงนี้ไปกลับรถหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะ อ่าโน่นฮะวิ่งกลับมาแล้วนะ เนี่ยรถ คันเดิมที่บรรทุกไปเมื่อกี้เนี่ย นี่ฮะ นี่บรรทุกแท่งคอนกรีตใหญ่ๆเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเอาไปฝั่งโน้นเหมือนกันนะ ไปวางฝั่งโน้น เนี่ย เพราะว่าทางลอดอุโมงค์มันจะมีสองฝั่งฮะนะ ที่ทำเหมือนกัน นี่ฮะ คันที่ช่วยยก ก็ตามมานะ อ๋อ นี่นี่เอามาลงฝั่งนี้อืมอืมอืม แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะเนี่ยเนี่ยเอามาลงฝั่งนี้ เดี๋ยวมาดูกัน เอาลงแบบข้างหลังอีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะก็โน่นแหละ แมคโครเอ้ยเครนยกก็ เตรียมเกี่ยวเอาแท่งคอนกรีตนะ นะ คนงานก็จะเตรียมเรื่องของท่อกรวยมาวางนะ เพื่อ เป็นสัญญาณเตือนนะรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาว่า กำลังมีงาน เครื่องจักรทำงานอยู่ นี่ฮะ เครนตัวนี้ก็อ้าวน่าหมุนไปละ เนี่ย ก็มี ลวดไปคล้อง นี่แหละเป็นโอกาสดีฮะที่น้าเล็กได้ มาเจอแล้วก็ได้เก็บภาพให้ชมกันว่าขบวนการทำงานของ การยกแท่งคอนกรีตเนี่ยที่ใหญ่ๆเนี่ย เขายกกันแบบนี้นี่เห็นไหมโอ้โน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  สองฝั่ง โอ้ ใช้พลังมหาศาลกัน โน่นฮะ อ่าโน่นฮะ เอาลงข้างๆอ้าวมีคนคอยรับ คอยประคอง ก็ถือว่าเป็นงานที่เสี่ยงงานอันตรายเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าการทำงานของเขานี่ก็ถือว่าต้องเชี่ยวชาญจริงๆนะฮะ ต้องเข้าใจระบบการทำงานของ เครื่องจักรเป็นอย่างดี อ่าแล้วก็ถอดออกนะถอด ลวดสลิงออก อืม อ่าแล้วก็ ไปเกี่ยวมาอีก หนึ่งแท่งนะเพราะทั้งหมดตรงนี้น่าจะใช้สองแท่งหรือเปล่า ฝั่งละสองแท่ง อ่า เนี่ย ดูข้างบนก็กำลังเกี่ยวมา เนี่ยก็จะมีคนคอยโบกนะ ให้รถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย เขา ระวังนะ นะ ว่ามีการกำลังทำงานอยู่แบบมีเครื่องจักรทำงานอยู่ นะ เดี๋ยวนะ ข้างบนก็ทำงานกันไปอ่ายกไปอีก อ่า เนี่ย สองแท่งนะ โอ้โหก็ถือว่าเป็นการการทำงานที่ยากลำบากนะ อ่า ก็ ผ่านไปนะสองแท่งคอนกรีตนะ อ่า เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเอาลงแค่นี้หรือเปล่า มีการยกกรวยแล้วนะก็คิดว่า น่าจะ เสร็จสิ้นนะ อ้าว อ้าวบอกให้รถหยุดก่อน อ่าเนี่ยฮะ เอาละ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ พามาดูการยกแท่งคอนกรีตลงจาก เทรลเลอร์นะจาก รถบรรทุกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ